อ่ามาดูต้นโซโล่ครับเพลงนี้อยู่ใน key C ดันสายสามช่องที่เจ็ด คลายลงมา ถอยมาช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ดแล้วก็ pull off มาห้า สายสี่ช่องที่เจ็ด ครับ แล้วก็มาเริ่มใหม่ครั้งหนึ่งสไลด์มาถึงช่องที่เจ็ดของสายสี่ลงมาสายสามช่องที่ห้า สายสี่ช่องที่เจ็ด แล้วลงมาสายสามช่องที่เจ็ด ดัน คลายลงมาแล้วก็ถอยมาช่องที่ห้า hammer on pull off ห้ามาเจ็ด สายสี่ช่องที่เจ็ด แล้วก็สไลด์มาสายสี่มาช่องที่เจ็ดตรงสายสี่ ลงไปสายสามช่องที่สี่ ห้า แล้วถอยมาช่องที่สี่ ของสายสามแล้ว hammer on กับ pull off ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด สายสามช่องที่สี่ ห้าดีซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาเจ็ด ลงมาสายสองช่องช่องที่แปดครับดีสองครั้ง มาดูท่อนต้นสโลกลางครับสายสามช่อง ที่เจ็ดนะครับเหมือนเดิม ดันมาคลายลงมาก็ถอยลงมาช่องที่ห้า hammer on กับ pull off ห้าเจ็ดห้า แล้วก็ซ้ำตัวเดิมเจ็ด มาสายสามช่องห้า เจ็ด ลงมาสายสามช่องที่เจ็ดก็ดัน คลายลงมาแล้วก็เป็น ช่องที่ห้า hammer on กับ pull off ห้าเจ็ดห้า ขึ้นมาสายสี่ช่องที่ห้า จากนั้นก็ขึ้นมาสายห้าช่องที่เจ็ดสไลด์ ลงมาสายสามช่องที่ห้า สายสี่ช่องห้า ขึ้นมาสายห้าช่องเจ็ด ลงไปสายสี่ช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด ถอยมาช่องที่ห้า จากนั้นก็มาช่องที่เจ็ดของสายสี่ ลงไปสายสามช่องที่ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ครับ อ่า ประธานนี้ สายสี่ช่องที่เจ็ดลงจากนั้นก็ลงไปสายสามช่องที่ห้าตรงนี้ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแล้วก็ดันหนึ่งเสียง จากนั้นลงมาสายสองช่องที่แปดเป็นออฟมาห้าสายสองนะครับ ขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ด ลงไปสายสองช่องที่ห้า แปด ดันหนึ่งเสียง แปด ห้าสายสามช่องที่เจ็ด สายนี้ จากนั้นก็เป็นบล็อกสายสองช่องที่สิบสาม pull off มาสิบ คล้ายๆกันเลยสายสามช่องที่สิบสอง ลงไปสายสองช่องที่สิบ สิบสาม ดันหนึ่งเสียง สิบสามสิบ สายสามช่องที่สิบสองลงไปสายสองที่สิบ สิบสาม จากนั้นเราก็จะสไลด์สายสามอะช่องมาถึงช่องที่สิบสอง ลงไปสายหนึ่งช่องที่สิบสอง สิบ สายสองช่องที่สิบสาม สายสามครับสายสองช่องที่สิบสามสิบสอง อ่า จากนั้นนิ้วชี้ถอยมาช่องที่สิบของสายสอง ตรงนี้จะดีดแล้วก็สไลด์เดินหน้าทิ้งไป นะครับสิบ คล้ายๆแบบสไลด์กระชากถอยแล้วก็ถอยกลับ สายสามขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า เก้าเด้งเหมือนกันสไลด์ทิ้งแล้วก็จะถอยมาช่องที่เจ็ด ประมาณสักสี่ช่องได้ครับตรงนี้ ตรงนี้สายสายสี่ตรงนี้เอ้ยสายสองช่องที่สิบตรงนี้ก็ สไลด์มาถึงช่องที่สิบสามเมื่อไหร่ก็ถอยมาช่องที่สิบเหมือนเดิม สายสามก็จะเป็นเก้ากับสิบสองสไลด์ถอยหลัง แล้วถอยมาที่เจ็ด จากนั้นเจ็ดก็เหมือนเดิมเจ็ดกับสิบ สายสาม ประมาณนี้ครับ อ่ามาดูต้นโซโล่จบนะครับ สายสามช่องเจ็ดเหมือนเดิมครับดัน คลายลงมาห้าเจ็ดห้า hammer on pull off สายสี่ช่องเจ็ด แล้วก็สไลด์มาถึงจุดเดิมสายสี่ช่องเจ็ด สายสามช่องที่ห้า สายสี่ช่องที่เจ็ด ลงไปสายสามช่องที่เจ็ดดัน คลายลงมา ห้าเจ็ดห้า hammer on pull off สายสี่ช่องที่เจ็ด แล้วก็สไลด์สายสี่มาถึงช่องที่เจ็ด สายสามช่องที่สี่ ห้า สี่ แล้วก็ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด สายสามช่องที่สี่ ห้า สี่ จากนั้นมาสายสองช่องที่แปด แล้วก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาถึงช่องที่สิบสาม